สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Visutanant นะครับ คลิปนี้มากันแบบพิเศษจริงๆครับทุกคน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เรายังอยู่ในบรรยากาศของความรักอยู่นะครับ อบอวลมากช่วงนี้นะฮะ แบรนด์ที่บอสจะพาทุกคนมารู้จักในวันนี้นะครับ ชื่อแบรนด์ว่า CHANUN นะครับทุกคน เจ้าของเขาเป็นคุณหมอเนาะ ก่อตั้งโดยคุณหมอปิงปองนะครับ ผู้ที่มี passion ในเรื่องของเครื่องหอมกลิ่นหอมนะครับ แล้วคุณหมอเขายังมีความเชื่ออีกนะครับว่ากลิ่นสามารถบ่งบอกไลฟ์สไตล์ความชื่นชอบ อารมณ์ความรู้สึกของคนในแต่ละช่วงเวลาได้อีกด้วยนะครับ โดยความตั้งใจในการสร้างแบรนด์ CHANUN ขึ้นมานะครับด้วยความหวังที่ว่ากลิ่นจะช่วยให้คนที่ได้สัมผัสหรือว่าดมเนี่ยสามารถนึกถึงอดีตหรือคนที่คุณรักได้ ซึ่งจะเป็นการปรุงกลิ่นขึ้นมาจากแรงบันดาลใจในแต่ละ season นะครับและไม่สามารถคาดเดาได้ และเมื่อขายหมดก็จะไม่นำมาทำซ้ำไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามนะครับแต่ว่าจะมีเฉพาะบางกลิ่นที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะครับทางแบรนด์จะทำเป็น permanent ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับทุกคนทีนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วนะครับว่าอนาคตอันใกล้นี้ทางแบรนด์ CHANUN เขาจะมีอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนาะซึ่งตอนนี้บอสไม่สามารถพูดได้แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่บอสรอคอยแล้วถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทุกคนในช่อง Visutanant จะได้รับชมแน่นอนนะครับรออยู่นะครับคุณหมอนอกจากนี้อุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงหอมนะครับก้านไม้หอมแก้วต่างๆ หรือว่าแจกันนะครับที่ใช้เป็นคอนเทนเนอร์ในแบรนด์ทางแบรนด์นะครับเขาจะใช้ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มชุมชนในประเทศไทยเป็นผู้ผลิตให้นะครับซึ่งตรงนี้บอสชอบมากๆนะครับหลายๆคนที่ตามบอสมาน่าจะรู้แหละเนาะบอสเป็นคนค่อนข้างอินกับเรื่องของความเป็น local หรือว่าฝีมือคนไทยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเรื่องราวของแบรนด์ CHANUN เนาะบอสค่อนข้างชอบอะไรแบบนี้ที่มีการสนับสนุนสินค้า local สินค้าจากชาวบ้านนะครับแล้วก็มีคอนเซปต์ที่หลากหลายซับซ้อนเนาะวันนี้บอสมากับคอลเลกชันเทียนหอมวาเลนไทน์นะครับซึ่งมี สอง กลิ่นนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบอสถึงต้องใส่เสื้อสีชมพูไว้ด้านในนะครับเพราะว่าความรักมันยังอบอวลอยู่กับเรานะฮะแล้วก็อีกคอลเลกชันหนึ่งครับทุกคนเป็นคอลเลกชันพิเศษจากปลายปีที่แล้วนะครับเป็น Reed Diffuser แบบนี้นะครับนี่ก้านไม้หอมนี่เขามีน้ำหอมมาด้วยนะครับแล้วก็ dropper นะครับเอาไว้หยดกับเตาอโรมาหรือว่าเครื่องพ่นนะครับทุกคนเดี๋ยวบอสเริ่มมาที่ สอง อันนี้ก่อนละกันนะครับก็คือ Reed Diffuser กับ dropper นะครับคอลเลกชันนี้นะครับมีชื่อว่า Special Scent for End of สองพันยี่สิบ ชอมปอมนะครับกลิ่นนี้นะครับมีชื่อว่าชอมปอมนะครับทุกคนเขียนภาษาอังกฤษว่า Chambord นะแต่ว่าอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าชอมปอมนะครับแรงบันดาลใจเข้ามาจากการปรุงกลิ่นจากเทพนิยายนะครับซึ่งมีปราสาทชอมปอมในฝรั่งเศสเป็นแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับสำหรับกลิ่นนี้นะครับนิยามคือทุกคนว่าชอบนิยามของเขามากกลิ่นโทน floral ที่จะพาทุกท่านหวนนึกถึงความฝันของเทพนิยาย กลิ่นของดอกไม้ต่างๆ ที่จะพาให้คุณเห็นภาพสวนสวยๆของดอกลิลลี่สุดลูกหูลูกตา มองไปอีกทางก็จะเห็นปราสาทชอมปอมตั้งสวยสง่าพร้อมสายลมเย็นพัดผ่านทุ่งไปทางปราสาทจนทำให้เราอยากล้มตัวลงนอน กลิ่นนี้นะครับจะมีโน้ตของโอ้โหบอสชอบแบรนด์นี้มากๆทุกคนบอกรายละเอียดของโน้ตชัดเจนมากนะครับมี base note นะครับเป็น Timber Smoke Vanilla แล้วก็ butter เนาะ middle note นะครับจะมี jasmine นะครับ newly cut grass หรือว่าหญ้าตัดใหม่เนาะ Lily of the Valley แล้วก็ rose นะครับแล้ว top note นะครับเป็นเลมอนนะครับแมนดารินแล้วก็พีชนั่นเองนะครับจริงๆเขามีจุกแบบนี้มานะครับแต่ว่าบอสเปิดมาบอสก็ได้กลิ่นแล้วอะบอสไม่ขอเปิดแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันแรงไปนะครับกลิ่นนี้บอสดมแล้วรู้สึกถึงความ feminine เลยทุกคน แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง fierce นิดนึงนะครับมีความสวยเซ็กซี่โอเคได้กลิ่นของ Lily of the Valley แหละแต่ว่าพอดมไปสักพักเนี่ยบอสแอบรู้สึกเย็นๆในคอนะครับเป็นโทนกลิ่นของดอกไม้ที่ไม่ได้หวานมากนะครับแล้วก็ให้ความสดชื่นแบบสมุนไพรที่มีความเขียวอ่อนๆนะครับทุกคนมันอ่อนมากนะไม่ได้แบบ greenery จ๋านะครับเป็นอารมณ์ของดอกไม้ผสมกับความ spice ของอะไรบางอย่างที่บอสเดาทางไม่ถูกกลิ่นมีความ complicate มากๆดูจากโน้ตที่เขาใส่มา ทุกคนคือเยอะมากเดาไม่ได้จริงๆว่าได้กลิ่นอะไรบ้างนะครับแต่โอเค Lily of the Valley เด่นขึ้นมาพอสมควรนะครับชัดอยู่ว่าเป็นดอกไม้แต่อย่างที่บอกว่ามันผสมกับหลายสิ่งหลายอย่างจริงๆนะครับบอสก็เลยคาดเดาไม่ได้นะครับแต่ว่าหอมแบบดอกไม้สดชื่น มีความเขียวอ่อนๆละกันนะครับน่าจะเป็นสมุนไพรบางอย่างนะบอสว่าเนาะกลิ่นนี้บอสดมแล้วบอสนึกถึงภาพสวนสไตล์โมเน่ครับทุกคนโมเน่เขาเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสเนาะแล้วเขามีการสร้างสวนไว้ที่บ้านเขาแบบสวยมากๆนะฮะเป็นบรรยากาศของดอกไม้นานาชนิดนะครับที่พอถึงเวลาที่เขาต้องส่งกลิ่นเนี่ยก็ส่งกลิ่นออกมาพร้อมกันจนเราไม่สามารถเดาทางได้ว่าเฮ้ยความหอมนี้มันมาจากดอกอะไร คุณนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงของดอกไม้ใบไม้นะครับกระทบกับลมเนาะแล้วก็เสียงของนกต่างๆ นั่นเองนะครับกลิ่นนี้จะเป็นแนว floral spice นะครับสำหรับบอสสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่าชอมปอมนะครับอ่านว่าชอมปอมนะย้ำอีกทีนี่คุณหมอเขาเขียนภาษาไทยมาให้ด้วยดีมากนะครับอันนี้เป็น dropper นะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำหอมของ diffuser นะครับจริงๆจะบอกว่ากลิ่นเนี้ยทางแบรนด์อ่ะเขาทำเป็นเทียนหอมมาแล้วครับทุกคนแต่ว่าขายหมดไปแล้วนะครับดังนั้นตอนนี้จะมีจำหน่ายแค่เป็น diffuser กับ dropper เท่านั้นนะครับเผื่อใครใช้เตาอโรมาหรือว่าเครื่องพ่นนะครับก็ซื้อ dropper ไปหยอดได้นะครับความพิเศษมันไม่ได้อยู่แค่กลิ่นครับทุกคนเพราะว่าตัวแจกันนี้ตัวแจกันนี้นะครับทุกคนความพิเศษอยู่ตรงที่ทางแบรนด์นะครับเขาให้กลุ่มช่างเซรามิกจากจังหวัดลำปางเป็นผู้ผลิตให้นะครับทุกคนมีความ local แล้วก็ประณีตมากๆนะครับเป็นฝีมือชาวบ้านจริงๆนะครับอันนี้เนาะส่วนก้านไม้นะครับจะเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับซึ่งจะช่วยป้องกันเรื่องของเชื้อราแล้วกระจายกลิ่นได้เป็นอย่างดีนะครับทีนี้นะครับถ้าคุณได้ไปนะครับทางแบรนด์เขาแนะนำว่าให้คุณกลับด้านไม้แบบนี้นะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งกลิ่นจะอยู่ได้ สี่ถึงห้า เดือนทีเดียวนะครับสำหรับราคานะทุกคนเขาก็จะให้มาเป็นเซตแบบนี้นะก็จะมีตัวแจกันนะครับก้านไม้แล้วก็น้ำหอม หนึ่ง ขวดนะครับขนาด สองร้อยมิลลิลิตรนะครับอยู่ได้ สี่ถึงห้า เดือนเนาะราคาเต็มนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท อันนี้เป็นราคาเต็มยังไม่มีส่วนลดนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับเหมือนเขาจะมีส่วนลดอยู่เนาะแล้วก็ dropper นะครับอันนี้จะเป็นขนาด สิบห้ามิลลิลิตรนะครับราคาเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับมาเรามาเข้าสู่ห้วงแห่งความรักกันดีกว่าทุกคนอุตส่าห์ใส่สีชมพูไว้ข้างในนะครับกับคอลเลกชันวาเลนไทน์นะครับคอลเลกชันนี้เขาจะมาด้วยกันทั้งหมด สอง กลิ่นด้วยกันนะครับเป็นการได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพแห่งความรักนั่นเองนะครับเดี๋ยววันมาเริ่มที่กลิ่นแรกก่อนละกันเนาะชื่อกลิ่นว่า Eros นะครับกลัวฝาหล่นมากเลยขอเอาฝาออกก่อนนะกลิ่นแรกนะครับ Eros นะครับเขาจะไม่ได้มีชื่อกลิ่นตรงด้านหน้านะครับเขาแปะไว้ด้านล่างแบบนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Eros นั่นเองนะครับหรือว่าคนไทยรู้จักกันในชื่อของคิวปิดนะครับคำนิยามนะครับเขาบอกว่า Eros นะครับเป็นบุตรของเทพวีนัสตัวแทนสัญลักษณ์ของความรักผู้ถือศรตะกั่วกับศรทอง ซึ่งสามารถทำให้คนรวมถึงเทพนะครับรักหรือเกลียดกันได้เพียงแค่แผลงศรออกไป ถือเป็นตัวแทนของความรักที่มีหลากหลายอารมณ์หอมหวานอบอุ่น สดใส สดชื่น ความรักที่มวลมนุษย์อยากจะครอบครองหรือพบเจออ่าสำหรับกลิ่น Eros นะครับทางแบรนด์จึงหยิบเอาหมู่มวลดอกไม้นะครับอย่างกุหลาบเนาะรวมกับความเขียวของกลิ่นแนว greenery นะครับบวก woody อ่อนๆทำให้แนวกลิ่นเนี่ยไปในทางหอมหวานและสดชื่น สบายๆ เปรียบเสมือนกับการตกอยู่ในห้วงของความรักที่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับสำหรับกลิ่น Eros เนาะกลิ่นนี้นะครับจะมีโน้ตของละเอียดมากๆครับทุกคน base note นะครับจะเป็น Elemi Thyme Guaiac Wood แล้วก็ Cedarwood นะครับ Middle note จะเป็น Neroli Bay Leaf นะครับแล้วก็ Rose Leaf เนาะแล้วก็ Top note จะเป็น Rose Violet Leaf Lily แล้วก็ White Rose นั่นเองนะครับแวบแรกที่บอสดมบอสรู้สึกถึงความ greenery ที่ให้เอฟเฟกต์ของความเขียวแบบโปร่งสดชื่นนะครับเหมือนหญ้าหอมๆในช่วงอากาศเย็น แต่พอให้จมูกปรับกับกลิ่นสักพักนะครับถึงจะได้กลิ่นของลิลลี่แล้วก็ดอกไม้อื่นๆตามออกมานะครับมันเป็นกลิ่นของดอกไม้นานาชนิดผสมกันนะครับแล้วกลิ่นค่อนข้างจะซับซ้อนหลายชั้นมากๆ แต่โทนที่ชัดและบอสรู้สึกได้คือความ greenery นะครับแต่ยังคงมีความ floral แบบโปร่งๆดอกไม้ส สบายๆอยู่นะครับสำหรับกลิ่นนี้ นึกเป็นภาพยามเช้านะครับที่เราตื่นออกมาเข้าสวนนะครับเพื่อไปตัดดอกไม้มาปักแจกัน มันเป็นความรู้สึกถึงกลิ่นเขียวๆบนยอดหญ้าที่เพิ่งโดนน้ำค้างมาเมื่อคืนนะครับทุกคนแล้วก็กลิ่นเหม็นเขียวอ่อนๆของก้านดอกไม้ที่เราเพิ่งตัดมาและความหอมของดอกไม้เนี่ยผสมรวมกันอยู่นะครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบสดชื่นยามเช้านะครับสำหรับกลิ่นนี้เนาะคือภาพรวมของกลิ่นเป็นกลิ่นที่สดชื่นเลยนะครับทุกคนแต่ว่าดึงกลับมาด้วยกลิ่นหอมหวานของดอกไม้กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว flowery greenery นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Eros นะครับมากันที่กลิ่นต่อไปดีกว่าครับทุกคนกลิ่นนี้นะครับมีชื่อว่าไซคีนะครับอันนี้เขาก็ไม่มีชื่อกลิ่นแปะอยู่แล้วนะครับจริงๆตอนซื้อมาเนี่ยเขาจะแปะชื่อกลิ่นเอาไว้นะครับอันนี้เขาจะคลุม wrap มาแล้วเขาแปะไว้ด้านบนเนาะส่วนอันใหญ่เมื่อกี้ก็คือจะแปะไว้ด้านล่างนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพไซคีนั่นเองนะครับทุกคนคำนิยามนะครับบอกว่าไซคีสาวสวยที่เอรอสตกหลุมรักหญิงสาวผู้รับฟังคำพูดจากคนรอบข้างจนละเมิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับเอรอสว่าจะไม่แอบมองหน้าของชายอันเป็นที่รักของนางนะครับจนทำให้เอรอสเนี่ยต้องกลับสู่โอลิมปัสนะครับหลังจากนั้นไซคีก็ต้องได้รับบททดสอบต่างๆจากเทพวีนัสผู้เป็นมารดาของเอรอสนะครับทั้งเข้าป่าลงนรกนะครับเพื่อแสดงความมุมานะของนางต่อรักที่มีนะครับโอ้โหรักอะไรขนาดนั้นเปรียบไซคีนะครับเสมือนดั่งความรักที่ต้องไล่ตามตามหาคาดเดาหรือเป็นปริศนา CHANUN จึงปรุงกลิ่นให้มีความซับซ้อนเมื่อจุดจะแสดงความซับซ้อนออกมามากกว่าตอนดมเมื่อยังไม่จุดเป็นกลิ่นที่ทำให้นึกถึงมวลกุหลาบความหอมหวานแต่แทรกไปด้วยความเขียวของไม้ป่าต่างๆนั่นเองนะครับเหมือนช่วงที่ไซคีเนี่ยได้เข้าป่าเพื่อทำตามคำสั่งของวีนัสนะครับปลายกลิ่นจะเป็นความอบอุ่นจากใบยาสูบให้ความลึกลับนะครับเหมือนได้กลับมาจากการไปนำน้ำอมฤตจากแดนใต้พิภพมาให้พระนางวีนัสทำให้ได้เจอชายอันเป็นที่รักอีกครั้งหนึ่งโอ้โหนี่คือคำนิยามของกลิ่นไซคีนะครับก็เป็นเรื่องราวของเทพนิยายกรีกนะครับทุกคนเผื่อใครสนใจก็ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมได้เนาะกลิ่นนี้นะครับจะมีโน้ตของ base note นะครับเป็น tobacco myrrh นะครับแล้วก็ cedarwood middle note นะครับจะมี rose leaf wintergreen นะครับแล้วก็ thyme แล้วก็ top note จะเป็น lavender rose แล้วก็ white rose นั่นเองนะครับกลิ่นนี้บอสดมแล้วเมื่อกี้ว่าเขียวแล้วใช่ไหมทุกคนกลิ่นนี้ยังมีเอฟเฟกต์ของความเขียวอ่อนๆอยู่นะครับเพียงแต่มี base ที่เข้มขึ้นชัดเจนนะครับมันเป็นความ spice นะครับ woody แล้วบอสรู้สึกฉุนอ่อนๆนะครับซึ่งน่าจะมาจากลาเวนเดอร์กับไทม์นะครับเอาจริงนะตรงๆเลยสองกลิ่นเนี้ยบอสยังไม่ได้สัมผัสถึงกุหลาบจริงๆนะครับบอสพยายามดมแล้วแต่ว่ามันเป็นกุหลาบไหมมันก็มีกุหลาบแต่มันบางมากๆมันเป็นเหมือนกลีบกุหลาบที่บางหอมไกลๆนะครับมันมีความเขียวอ่อนๆแทรกเข้ามานะฮะคือเขาผสมแบบหลาย dimension มากๆกับแบรนด์นี้เห็นจากส่วนผสมแล้วตอนแรกว่าเออเยอะแล้วพอมาดมจริงๆก็คือยิ่งคาดเดาไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง complicate มีหลาย dimension แต่ภาพรวมก็คือมีความ greenery กลิ่นก็คือจะแบบเอ๊ะกุหลาบหรือเปล่านะแต่ดมไปแล้วก็เออไม่ใช่อะไรเงี้ยมันจะมีความเป็นกุหลาบแต่ก็ไม่สุดไม่ใช่กุหลาบแบบสุดๆนะครับถ้าใครไม่ได้ชอบแนวแบบกุหลาบจ๋าอะไรเงี้ยกลิ่นนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับดมไปดมมาวัดกลับรู้สึกว่ากลิ่นเอรอสนะครับมีความหอมนุ่มนวลแล้วก็หวานอ่อนๆมากกว่านะครับแต่กลิ่นนี้จะมีความสมบุกสมบันนิดนึงจะมีความเข้มและดุมากกว่าเป็น woody มากกว่าคือกลิ่นเอรอสเนี่ยจะเป็น floral แบบสดชื่นเลยแต่กลิ่นนี้จะเป็น floral greenery แล้วก็มีความ woody ผสมอยู่นะครับเอาจริงสองกลิ่นนี้สิ่งที่คล้ายกันก็คือมีความ greenery อยู่นั่นเองนะครับทุกคนออกเขียวๆหอมๆฉุนๆอย่างนี้ดีกว่ากลิ่นนี้บันทึกเป็นภาพของหมู่บ้านชนบทในยุโรปที่เขาอาศัยกันอยู่บนทิวเขาอะครับทุกคนเต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ป่านะครับมันเป็นบรรยากาศของความสุขที่ต้องคอยระแวดระวัง เราอาจจะต้องระวังจากทั้งภัยธรรมชาติ อาจจะต้องระวังจากทั้งสัตว์ป่า หรือว่าใครที่ประทุษร้ายเรานะครับมันเป็นกลิ่นของความสุขที่อาจจะไม่ได้เบ็ดเสร็จนะครับทุกคนถึงแม้เราจะมีเรื่องกังวลระแวดระวังนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีความสุขที่ได้ตื่นมาพบกับธรรมชาติในทุกๆวันนะครับกลิ่นนี้จะเป็นแนวสำหรับบอสเนาะจะเป็นแนว musky woody นะครับเพราะว่าคือมันจะไป floral เลยไหมก็ไม่ใช่จะไป greenery จ๋าเลยก็ไม่เชิงนะครับบอสเลยรู้สึกว่ามันมีความผสมผสาน มีความเป็นเขียวไม้ดอกไม้ผสมกันอยู่นะครับกลิ่นนี้เลยให้เป็น musky and woody นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่าไซคีเนาะโอเคนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของกลิ่นคอลเลกชันวาเลนไทน์สองกลิ่นนะครับทีนี้หากคุณสนใจนะครับคอลเลกชันวาเลนไทน์นี้นะครับมี สองไซส์ด้วยกันเนาะเขาจะเริ่มจำหน่ายวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยไซส์ใหญ่นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบ กรัมจะมีเพียง สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับและชิ้นละกลิ่นเท่านั้นนะครับก็คือ Eros หนึ่งไซคีหนึ่งนะครับส่วนไซส์นี้นะครับสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับจะมีทั้งหมดกลิ่นละ เก้า ชิ้นด้วยกันนะครับเท่ากับว่าคอลเลคชันวาเลนไทน์ของแบรนด์ CHANUN นะครับมีขายแค่ ยี่สิบ ชิ้นเท่านั้นนะครับทุกคน Exclusive มากๆ ส่วนเรื่องของราคานะครับสามารถรอติดตามได้ในช่องทางของแบรนด์นะครับเพราะว่าตอนนี้บอสก็ยังไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ ทีนี้พิเศษมากๆครับทุกคนสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับเพราะว่าทางแบรนด์ใจดีมากๆครับหากคุณซื้อสินค้าครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วเพียงแจ้งกับทางแบรนด์เนาะว่าดูมาจากช่อง Visutanant นะครับคุณจะรับทันทีนะครับ Perfume Sachet นะครับหนึ่งกล่องนะครับมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทเอาไปใช้กันเลยนะครับหากคุณสนใจนะครับก็ติดต่อทางแบรนด์ได้นะครับทุกคน ไลน์ Official Account นะครับ แอท ชนันนะครับ C H A N U N นะครับหรือ Facebook กับ Instagram นะครับ แอท ชนัน ดอท ไทยแลนด์ นะครับ C H A N U N แล้วก็ .ไทยแลนด์ นั่นเองนะครับแล้วเขามี ไลน์ My Shop ด้วยนะลองไป search ดูนะครับ CHANUN นะครับ C H A N U N เช่นกันนะครับทีนี้หากคุณดูมาถึงตอนนี้ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงสะใจด้วย คุณหมอไม่ได้ใจดีแค่ให้โปรโมชั่นเท่านั้นนะครับแต่ว่าทางแบรนด์ CHANUN นะครับเขาส่งของมาแจกทุกๆคนด้วย นั่นก็คือคอลเลกชันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับมีทั้งหมด สี่ ชิ้นเนาะซึ่งแพ็กเกจน่ารักมากๆ อยากดูหรือยัง อยากดูหรือยังไม่ให้ดูเออนี่ให้ดูใกล้ๆเลยแพ็กเกจน่ารักมากนะครับจะเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Eros นะครับจะเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้เนาะแล้วก็สีขาวๆแบบนี้นะครับชื่อกลิ่นว่าไซคีนั่นเองคือน่ารักมากๆแล้วอันนี้เป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับทางแบรนด์ไม่ได้จำหน่ายเนาะอันนี้ไม่มีขายนะครับเขาทำแจกลูกค้าเก่าเท่านั้น แล้วก็ส่งมาให้บอสแจกกับคนดูนะครับมีทั้งหมดนะครับสี่ชิ้นนะครับทุกคนอันนี้แจกฟรีนะครับกติกานะทุกคนอันนี้อาจจะต้องใช้ดวงพึ่งด้วยนะครับแล้วก็การตอบคำถามที่โดนใจนะครับฟังดีๆนะทุกคนเพราะว่ามีแค่ สี่ ชิ้นเท่านั้น Exclusive มากๆ แล้วก็ขนาดมีจำหน่ายมี ยี่สิบ ชิ้นนะและอันนี้ไม่ได้ทำขายนะครับดังนั้นฟังกติกานะครับให้คุณตอบคำถามว่าหากคุณนึกถึงคนที่คุณเคยตกหลุมรัก แล้วคุณยังจำหน้าเขาได้จำความรู้สึกนั้นได้ คุณจะนึกถึง moment นั้นเป็นกลิ่นอะไร เพราะอะไรอ่าบอสจะเลือกคนที่ตอบคำถามได้ดี และโดนใจที่สุดนะครับ สิบ ท่านเนาะ สิบ ท่านเสร็จปุ๊บ เราจะมา random จับฉลากในระบบนะครับบอสโปร่งใสแน่นอนนะครับทุกคน คือเพื่อนมาเล่นอะไรทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดนะครับบอสไม่ได้จำกัดสิทธิ์อะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ใครเป็นพิเศษนะครับ ดังนั้นบอสจะเลือกคนที่ตอบดีที่สุด สิบ ท่านนะครับ แล้วเราจะมาจับฉลากกันนะครับ แล้วก็จะได้ไปทั้งหมด สี่ รางวัลนะครับให้ตอบคำถามใต้วิดีโอใน YouTube เท่านั้นนะครับทุกคนมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ไปจริงๆบอสรู้สึกว่า สอง กลิ่นเนี้ยควรจุดด้วยกันนะครับแล้วมันน่าจะ blend ออกมาได้ดีนะครับแต่ว่าบอสอยากกระจายรางวัลนะดังนั้นขออนุญาตแจกแค่คนละ หนึ่ง กลิ่นเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับสามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันนี้นะครับตอนที่คลิปลงเลยเนาะถึงวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เวลา สามทุ่มเท่านั้นนะครับแล้วบอสจะพยายามตัดสินและประกาศภายในวันที่ สิบสาม นะครับเดี๋ยวจะประกาศในช่องทาง Facebook Page นะครับแล้วก็ Instagram Story เนาะแล้วก็โพสต์ใน YouTube นะครับมาเล่นกันเยอะๆนะฮะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกับแบรนด์ CHANUN นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีความ niche พอสมควรนะครับแล้วก็ก็จะบอกว่าโทนกลิ่นคือไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคน complicate ซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างจะ global standard อยู่พอสมควรนะสำหรับแบรนด์นี้นะครับแล้วลุคของแบรนด์เนี่ยทำให้บอสต้องหยิบสูทมาใส่ครับทุกคนแล้วก็แอบใส่สีชมพูเพราะว่าฉันมีความรักอยู่ <laughs> ไปเรื่อยนะครับก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับหากคุณชื่นชอบคลิปวิดีโอที่บอสรีวิวแบบนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel แล้วก็ฝาก follow Instagram บอสด้วยนะครับชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จริงๆบอสมี Twitter ด้วยนะครับทุกคนชื่อ Visutanant เหมือนกันเข้าไป follow กันนะครับอยากมีมากกว่าร้อย follower แล้วตอนนี้นะฮะก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ bye.